สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับมาชมตัวนี้ครับกับ Toyota Vios ปี สองพันแปด เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ตัว J นะครับรถโดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับระบบไฟระบบแอร์พร้อมครับเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายวันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเงินสดนะครับใครจะจัดไฟแนนซ์เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับรถโดยรวมสวยครับแบบนี้ถูกใจสมาชิกเน้นโทรเจรจามาเช็คมาชมดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยอยู่บ้านไกลบ้านใกล้จัดไฟแนนซ์ได้หมดครับรับประกันครับรับรองว่าได้รถทุกพื้นที่นะครับใครเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับตอนนี้รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับภายในสวยๆนะครับกระจกไฟฟ้านะครับภายในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับเน้นเอาไปใช้งานนะครับเอาไปอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดนะครับผ่อนก็ชิลนะครับ สองพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ห้าปีนะครับประมาณว่า สามพัน นั่นแหละครับเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับใครสนใจอยากได้รถใช้งานนะครับรถใช้งานนี่เป็นมือสองคัดเช็คสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือสมาชิกชอบก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับยางดอกดีครับใช้ได้เลยแม็กสวยๆสภาพดีๆครับริ้วรอยตามการใช้งานนะครับแต่ก็โดยรวมเรียกว่าสวยครับกับราคาและสภาพถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับราคาแบบนี้สภาพแบบนี้โทรเจรจาโทรสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับรถพร้อมใช้นะครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนการันตีว่า รถสภาพพร้อมใช้นะครับมาได้ครับมาลองขับดูได้เลยครับบ้านใกล้บ้านไกลนะครับมีบริการจัดส่งนะครับมาเช็คชมดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเราอยู่มินบุรีนะครับนี่เลยครับรถสภาพแบบนี้เน้นหาเอาไปใช้งานแล้วครับราคาแสนต้นๆ วีออสอึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายคันนี้ก็ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแต่อย่างใดนะครับโดยรวมพร้อมใช้แล้วก็สวยที่สำคัญคือได้ราคาได้สภาพแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับนี่เลยครับตัวนี้นะครับยิ่งผ่อนก็ยิ่งชิลนะครับผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับแล้วก็ดูแลง่ายนะครับสี่คนเดินทางได้สบายนะครับรับส่งลูกหลานซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้งานซื้อขับไปทำงานได้หมดครับรับรองว่าสภาพแบบนี้ราคานี้ น่าสนใจมากๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถดีๆสภาพสวยๆเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นนะครับตีว่าแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันนี่แหละครับเอาเป็นว่าถูกใจเน้นชมเน้นเช็คทดลองขับนะครับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมทำหน้าที่คัดเช็คนำเสนอสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบที่ท่านมีนะครับคนหนึ่งคนอาจจะซื้อรถกี่คันก็ได้นะครับแต่สำหรับบางคนคันเดียวก็แสนจะยากเย็นนะครับฉะนั้นถ้าใครหารถใช้งานนะครับนี่เลยครับคันนี้คุ้มจริงๆครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Soluna Vios เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ตัว J ปี สองพันแปด นะครับรถพร้อมเอกสารครบมาเลยครับมาเลยครับสวยจริงสภาพดีฝากไว้พิจารณานะครับคันนี้